50-50เนาะ
อืมเนาะ
คือสิบ่มั่นใจปานใดแหล้วเนาะบัดนี้เนาะเอื้อยเนาะ
บ่มั่นใจแหละ
ก็บ่คือแต่เก่า
ถ้าว่าเราบ่มาชี้แจงหรือมาหยังก็คือสิหย่าแหละ
โอ
แม่น
้
โดยกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุกูสุคนเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพวงสาวลาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดยณมื้อนี้ทางสาวพวงก็แวะเวียนมาหาทาง เอื้อยใหญ่เนาะหรือว่าสาวใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยก็เห็นหลายคู่หลายคนเนาะหลายช่องทางเนาะที่ว่าถ่ายทำทางเอื้อยเพิ่นก็ลงหลายพอสมควรแล้วเนาะ ก็เกิดเหตุแบบบ่คาดคิดกับเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องทางสาวพวงกับเขามาหาเพิ่นก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดเนาะว่าที่ไปที่มาเป็นว่าแนวใดเนาะจะจังใดเฮาก็เข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นเลยไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปพร้อมๆกันกับ FC นี่แหละเนาะ
โดยสบายดี
เจ้าสบายดี
โดย สบายดีเด้อ
สบายดีทั้งเอื้อยใหญ่เนาะเฮาก็ได้มาหาเพิ่นเทื่อที่สองเนาะสาวพวง
โดยปกติก็มาครั้งแรกเนาะยังบ่เคยหามาหาเอื้อยเพิ่นจักเทื่อ
โดย กะ โดย
อืม
โดย
ก็ได้ยินข่าวแล้วเนาะหลายช่องทาง
แม่นเป็น แนวใดเอื้อย <laughs> คือว่าหลายช่องเขามาหยัง
เออ
ได้ยินข่าวบ่ดีจากเอื้อยบ่
ข่าวตัวใด
อ้าว
ข่าวที่ว่าหนุ่มไทยมายามมาแหละ
หนุ่มไทยนั่นแหละมาเยี่ยมมายามเอื้อยเนี่ยคือว่าจั่งใดเป็นหลายช่องเอาลงอยู่เนาะ
โดย
อืม
โดย
กะเพิ่นกะ รับรู้แล้ว รับรู้แล้วเพิ่นสิมาชี้แจงต่างหากดอก
อ๋อทางอ้ายเพิ่นน่ะบ่
โดย เพราะว่า <laughs> ทางใดยังบ่ได้อาบน้ำเลยเด้
อ๋อยังบ่อาบน้ำแต่หมู่บ้านนี่เพิ่นบ่นี่
อืม แม่น
อ๋อสะพอเนาะเฮาเข้ามาหาเอื้อยมื้อนี้ก็คือว่าแปลกเลยเนาะสาวพวง
<laughs> โดย
อืม
แบบว่าโซมๆนะ
แม่นสุดโทรมแล้วช่วง
โดย
เนาะก็คือว่าเอื้อยก็คือหยังจิตใจคือสิเอื่อยอ่อนล้าเนาะเบิ่งนี่
นี้
อ่อนล้าเมื่อยเด้
เมื่อยใจเนาะ
เมื่อยแรง เมื่อยใจแรงเพราะว่า
โดย
เพราะว่า
ก็บ่คิดบ่ฝันว่าเราสิแบบเจอแบบนี้หั้นนะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะเลยเนาะ
เพราะว่า บ่ได้ไปแข่งกับไผเด้บ่ได้ไปแย่งกับไผว่าสิไปหลอกผู้นั้นผู้นี้เด้
โดย
โดย
อืม
อันขออนุญาตถามเอื้อยก่อนทั้งเอื้อยสิอันคุยหยังกับเพิ่นนี่รู้กันประมาณจักเดือนแหละฮอดบ่เดือน
ก็ประมาณนั้นแหละประมาณเดือนนั่นแหละ
อ๋อโดยประมาณเดือนหนึ่งเนาะซะ
คุยกันประมาณเดือนหนึ่งแล้วอ้ายเพิ่นก็แชตมาหาทางเอื้อยว่าสิลงมาหาบ่
อืมโดย
อ๋อสิขึ้นมาหาประมาณนี้เนาะ
ก็คือมาเบิ่งกัน
มาลิ้นมาหัวมาเห็นตัวจริงนี่แหละเนาะ
บ่มาเห็นตัวจริงกัน
โดยโดยโดย
ก็บ่ได้หยังดอกก็เสียใจที่แบบเราบ่ได้รู้หั้นนะเพิ่นสิมาชี้แจงอยู่
แม่น โดย
โดย
โด
แจ้งอยู่ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເຄີຍບອກຢູ່ນະວ່າມັນບໍ່ແມ່ນຂອງແທ້
ອໍ
ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຟັງເດ້
แม่น
ບໍ່ໄດ້ຟັງ ຄິດເຮົາມົວແຕ່ດີໃຈຫັ້ນນະ.
ແມ່น เพราะว่าทางเอื้อยก็ตั้งความหวังไว้เนาะ เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ขาดเสาหลักเด้ ทางเอื้อยเพิ่นก็
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ ມັນກໍດີໃຈ ໄດ້ ຄິດວ່າມີທອງໃສ່ ເພາະວ່າປົກກະຕິບໍ່ເຄີຍມີທອງໃສ່.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາກໍເລີຍດີໃຈ <laughs> ດີໃຈ ມາແລ້ວບັດດີໃຈແລ້ວ ເພິ່ນອື່ນວ່າບໍ່ແມ່ນຂອງແທ້.
ບໍ່ແມ່ນຂອງແທ້ ອັນເຮັດແລ້ວເອື້ອຍຈຶ່ງຮູ້ວ່າບໍ່ແມ່ນຂອງແທ້ຫຼືບໍ່ຂອງແທ້ ຂໍອະນຸຍາດຖາມເນາະ.
ໄປໃນຮ້ານທອງເຂົາເບິ່ງເດ້.
ອໍ ທາງເອື້ອຍກໍເອົາ
ບາງທີເຂົາອາດຈະວ່າເອື້ອຍກໍມີ ບາງທີເອື້ອຍປ່ຽນທອງກໍມີ.
ອໍ ຄືວ່າແລ້ວມັນຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນຄິດບໍ່ຄືກັນເນາະ.
ດຽວໃຫ້ລາວມາຊີ້ແຈງເອງ ຂອງລາວເປັນຄົນຊື້ເດ້ຊະ.
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະເນາະ.
ບາງທີລາວເວົ້າວ່າຂອງແທ້ເດ້ຂອງຂ້ອຍ ເອົາ ສະແດງວ່າເອື້ອຍໃຫຍ່ເອົາໄປຖິ້ມແລ້ວຫັ້ນນະ.
ອາດຊິວ່າເອື້ອຍໃຫຍ່ໄປປ່ຽນເອົາສ້ອຍຕົວໃໝ່ມາເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍຄິດກໍຊິບໍ່ຄືກັນ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍຖ້າລໍທາງອ້າຍມາຊີ້ແຈງ.
ເດືອດຮ້ອນແຮງເນາະ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ ແບບວ່າເອົາທອງມາໃຫ້ແລ້ວກໍໄປຂາຍໂລດ ຕາມເບິ່ງນີ້ເນາະ ຄືຊິເດືອດຮ້ອນ
ຄວາມຄິດຂອງຄົນເຮົາກໍບໍ່ຄືກັນເນາະ.
ຄືຊິແບບມາຫຼອກເຂົາລະເພິ່ນຄືຊິວ່າ ເອົ້າ ໄປຫຼອກໝູ່ລະກູກໍຫຼອກຄືນຕິ ໄປອັນຂາຍແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຂອງປອມຫັ້ນນະ ເຂົາຊິຄິດປະມານນີ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ
ແຕ່ກໍຊິບອກວ່າກໍບໍ່ໄດ້ເດືອດຮ້ອນປານນັ້ນເດີ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາເດີ. ຢາກໄດ້ຄົນຈິງຈັງຈິງໃຈເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະເນາະ.
ຢາກໄດ້ຄູ່ມາຮ່ວມ
ຄູ່ຊີວິດເນາະ.
ກັນ ໂດຍ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊິເຫັນແຕ່ແນວໄດ້ຢ່າງດຽວເນາະ.
ທາງເອື້ອຍກໍອາຍຸກໍຫຼາຍແລ້ວເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ຢາກວ່າລົມກັບເຂົາເຈົ້າຈິງຈັງຈິງໃຈ ເຮົາກໍຊິຄືຊິບໍ່ເປີດໃຈດອກເນາະ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເສຍເວລາດອກ ນີ້ກໍຊິເສຍເວລາເນາະ ມາລົມມາເວົ້າມາຖາມ ເພາະວ່າມັນກະເສຍເວລາ.
ເສຍເວລາແມ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາບັດຈິງຈັງຈິງໃຈເນາະ.
ແຕ່ເຮົາຕ້ອງມີວຽກມີງານເດ້. ນີ້ກໍ
ເປັນແນວໃດ ເພິ່ນໄດ້ກັບໄປແລ້ວ ເພິ່ນກໍໂທຫຍັງມາຫາໃສ່ເອື້ອຍຢູ່ບໍ່?
ເພິ່ນບອກແລ້ວ.
ອໍ
ບອກແລ້ວວ່າຊິມາຊີ້ແຈງໃໝ່.
ເພິ່ນຊິມາດ້ວຍຕົວເພິ່ນເອງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະວ່າມື້ໃດເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນເວົ້າວ່າຈັກມື້ໃດ ປະມານ ດຽວເພິ່ນວ່າງ ເພິ່ນຄາວຽກຢູ່.
ເພິ່ນມານີ້ ເພິ່ນມາຈັກມື້ບໍ່ ມາຢູ່ບ້ານ?
ເພິ່ນມາມື້ດຽວຫັ້ນແຫຼະ.
ມື້ດຽວ.
ມື້ທີສອງມາແບບນີ້ ເພິ່ນມາກໍກັບໄປພັກໄດ້ ເພິ່ນເດິກໄດ້ເດີນ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວກະຕອນເຊົ້າມາກະພາກັນມາປຶກສາກັນ ໂດຍ ແລ້ວກະເຊົ້າແລ້ວກະກັບ ໄປສົ່ງແລ້ວ ແລ້ວກະກັບເລີຍ.
ອໍ ທາງເອື້ອຍກໍໄດ້ໄປສົ່ງບໍ່ ກ່ອນເພິ່ນຊິກັບ?
ເພິ່ນພັກຢູ່ພຸ້ນເດ້ ແລ້ວກໍໄປສົ່ງເພິ່ນເລີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ ກະເພິ່ນກໍກັບເລີຍ ແລ້ວກະທາງນີ້ກໍພໍກັບມາກະຄົນກະເຂົ້າມາລຸມເນາະ ໂດຍ ມາຖາມ.
ແມ່ນ.
ມາຖາມກໍເລີຍ ທາງນີ້ກໍເລີຍບໍ່ຢາກເຊື່ອຫັ້ນນະ ກໍເລີຍໄປເຊັກເບິ່ງ.
โดยโดย
ก็เป็นตามเขาเว้าหั้นนะ
เออเขาเจ้าว่าแม่นคำแท้บ่บ่แต่ทางเอื้อยก็
อืม
ไปให้มันแน่ใจเนาะบัดไปแล้วก็คือว่าเอื้อย
อืม
<laughs> ก็คือว่าของปลอมเนาะอ๋อเนาะ
สิ่งที่บ่คาดคิดเนาะ
แล้วเราก็เห็นเราเสียใจในเราก็โทรมาถาม
โอ
โดย้
ทางอ้ายเพิ่นก็โทรมาหาเนาะ
โทรมาบอกว่าให้เสียใจเดี๋ยวเรายังสิมาอยู่
โอ้
เรายังสิมาอยู่
โดยโดย ขออนุญาตถามเนาะหลังจากที่ว่าฮู้คำปลอมแล้วญาติพี่น้องทางเอื้อยเพิ่นได้ว่าแนวใดแหน่บ่
เพิ่นก็ว่าให้ไปเบิ่งคักๆก่อน
โดย
อืม
เลย
จักหน่อยสิแบบเนาะมันสิบัดเอากันแล้วมันสิยากอะนะ
แม่น แม่นโดยโดย
ก็เลยยัง
อย่างภายหลังเนาะ
ก็เลยแบบ ยังบ่อยากให้ตกลงเฮ็ดทะเบียนสมรสหั้นนะเดี๋ยวมันจะได้แบบมีแต่ค่าทะเบียนเฮ็ดได้ซะเนาะ
อ๋อก็
โดย
แม่นๆ
แม่น
อ่า ก็เลยไปเบิ่งซะก่อนว่านี่นะคันอยากได้ไอ้ลาว
ก็คือว่าเว้าง่ายๆนี่เอื้อยก็คือว่า
โดยโดย
ตกลงปลงใจกับเพิ่นแล้วเนาะตั้งแต่ทีแรกพู้น
ตกลงแล้วเด้ก็คือเอ้ยเว้าแท้ก็เว้า
โดย
จริงนะ
โดย
เว้าง่ายก็ทั้งเอื้อยตะกี้ก็ว่าเว้าง่ายก็ฮักเต็มร้อยแล้วเนาะ
โดย
หลังจากมาเจอเรื่องแบบนี้คือว่าจากร้อยยังจักสิยังเหลือเท่าไหร่แล้วบัดนี้เนาะ
หาจักเปอร์เซ็นต์
เหลือ10บ่
50บ่
50 50เนาะ
อืมเนาะ
ก็คือสิบ่มั่นใจปานใดแหล้วเนาะบัดนี้เนาะเอื้อยเนาะ
บ่มั่นใจแหละถ้าว่า
ก็บ่คือแต่เก่า
เราบ่มาชี้แจงหรือว่าหยังก็คือสิหย่าแหละ
โอ้
แม่น
เลย
โดยโดย
ต้องรออ้ายกลับมาชี้แจงอย่างเดียวเนาะเอื้อยเนาะ
ด้วยตัวเพิ่นเองเนาะ
โดย
โดยแม่น
สิหย่าหาคู่หาหยังไป
ๆโดย
แบบเรา
ไปอยู่แบบคนเดียวแล้วบัดนี้
อืม ก็
เว้าง่ายๆก็เสียใจเนาะ เสียความรู้สึกเนาะ
แม่น
มันก็
เสียความรู้สึก
คือสิพ้ออีกหั้นแหละคันถ้าบ่ได้เพิ่นน่ะก็
โดย
โดย
อืม
เพราะว่าทางเอื้อยก็ตั้งความหวังเนาะ
โดย
ตั้งความหวังกับคนผู้นี้หั้นแหละ
โดย
อืม
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่นทางเอื้อยเพิ่นก็เมื่อยล้าแฮงแหล้วเนาะ <laughs> ว่าทันได้อาบน้ำแต่เมื่อวานนี่บ่ เว้าง่ายก็บ่มีจิตมีใจเนาะแบบเบิดเหือเบิดแรงหยัง
เบิดเลยนะ
เว้าง่ายๆก็คล้ายๆแบบคนอกหักเนาะเอื้อยเพิ่นก็
เบิด
บ่ต้องคล้ายๆอกหักเด้
บ่แม่นว่านั่นเลยอกหักเลยแม่น
คือว่าอกหักหั้นแหละเนาะ
อกหักเด้
สิเฮ็ดแม่นถือว่าสิเฮ็ดงานเวียกงานก็คือสิบ่มีแรงแหละเนาะเอื้อยเนาะ
มีกระจิตกระใจเนาะสาวบวง
แม่น
อือ
สาวบวงเคยเป็นได้เวลาแบบท้อหยังนี่เวียกงานนี่คือว่าแบบบ่มีจิตใจได้เฮ็ดอยู่แบบ
เมื่อยคือบ่อยากเฮ็ด
จะไปอะไร <laughs> ไปทางเมื่อยเลยนะ
เฮ็ดแต่แบบว่าบ่เต็มร้อยอะเนาะ
แม่นแม่น
แบบฝืนเฮ็ดมันแหละ
แม่นนั่นแหละบ่มีแรงฟื้นเฮ็ดซื่อๆแหละฟื้นเฮ็ดเพราะว่าเราเวียกงานเราเด้
แม่นแม่นแม่น ฝืนเฮ็ด แม่นก็สิปะก็บ่ได้เนาะเวียกงานเราอาชีพเราโดยแม่นแหละ
อืม ป้าเขาบ่ได้เวียกเราเด้ เช็กให้เบิ่งแหน่ว่าตรวจเบิ่งแหน่
เพราะว่าเพิ่นตั้งใจอยู่แล้วเนาะว่าสิไปเช็กเบิ่งนำร้านค้ำเพิ่น
อืม หั้นครับเพิ่นก็เว้าเรานี่แหละ
โดย
โดย
ว่า จึงมาโง่แท้หลอกง่ายแท้
โอ
มาทางเอื้อย้ก็ตอบเพิ่นว่าผู้บ่าวบ่
อืม
ของคนอื่นบ่
แม่
คนอื่นตอบทางเอื้อยก็ว่าบ่รู้เรื่อง
เออ <laughs> มีแต่ผู้อย่างเดียวแล้วเนาะ
บ่
โดย
รู้เรื่องเลย
คือว่าแล้วอึ้งไปเลยเนาะ
อึ้งไปเลยและเสลอออกมาเลยแหละเสลอออกมาแต่ร้านทอง
เนาะ <laughs> จนแบบ
แม่นแล้วเนาะแบบ
จากทางสีหน้าเอื้อยยังยิ้มหวานออกมา
เขา
ออกมาจนเศร้าเลยเนาะ
อืม
จนแบบ
เอ้ยเนาะ
นั่นเลยนะเนาะ
จนว่าบ่กินข้าวกินน้ำพู้นแหละ
อืมเขาก็เลยแบบ
บ่
เราบ่คิดว่าสิเกิดเหตุนี้กับเราเนาะ
เบิ่ง เขาก็ยืนเบิ่งสลาบอยู่แหละ
เออ
แนมเบิ่งอยู่แน่ว่า
แม่เบิ่งเฮานี่แหละเนาะเอ้ยเนาะ
แนมเบิ่งคิดว่าเฮาได้ของแท้เพิ่นได้เป็นของปลอม
ว่า ว่าเอาของไปเช็คเบิ่งติ
โดย
เขาก็แนมเบิ่งแหล้ว
โดย ขออนุญาตถามเด้อเอ้ย หลังจากที่รู้เหตุการณ์แบบนี้แล้วเอื้อยร้องไห้อยู่บ่ จักมื้อจักคืนน่ะ
คือว่าตาเอื้อยเพิ่นก็สิบวมๆเนาะ
บ่ฮ้องไห้ได้ไห้ตั้งแต่3โมงจนฮอด4โมงเช้า
แม่
ข้อยว่ากายให้ได้สะพวงเอ้ยเพราะว่าข้อยเข้ามานี่
5โมงเช้า อืม
หน้าตาเอื้อยใหญ่คือว่าเนาะสุดโทรมแล้วก็ยังตายังกระ
ซุบโซมแม่
เมื่อยแฮงเบิ่งเรา
บวมมานะ
ตาก็บวมหมดแล้วนี่นะบ่ไห้แนวใด
อ๋อเนาะ
มันเจ็บกว่าแนวอื่นอีกได้นี่นะ
แม่น
โดยแม่นแหละ
เออเนาะ
โดย
เจ็บใจเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
แม่น
เว้าง่ายแบบว่าเราถูกมีด
อกหักนี่จักสิว่าใดเนาะเจ็บเนาะเจ็บ
แม่น
เว้าง่ายเนาะเอื้อยเราแบบว่าเราถูกมีดหยังถูกมือยังว่าเจ็บแล้วก็ยังสิหายเนาะบัดนี้อ๋อแบบ
แฮงเนาะ
ได้ฟังใจเลยนะเนาะ
ฝังอยู่ในใจเลยเนาะ
เจ็บเด้อกหักก็เจ็บแฮง
ๆอกหักเจ็บแฮงแล้วแม่นแหละ
อืมโดยๆ
แต่ก็เราก็บอกแล้วสิมาชี้แจง
โดย
ต้องรอเรา
ต้องรอทางอ้ายเพิ่นมาชี้แจงเนาะด้วยตัวเพิ่นเอง
เฮาก็ต้องฟังเบิ่งอีกก่อนเพราะว่า
โดย
แม่นๆ
เว้าง่ายๆก็เฮามักเนาะ
อืม
โดย
ทางเอื้อยก็มักอ้ายเพิ่นน่ะเนาะ
มัก แล้วก็อยากเห็นคน จริงจังจริงใจหั้นนะ
โดย
แล้วก็อยากเห็นเขามาแก้ไขแก้ตัวเขานี่
โดย
แม่น
หรือว่ามาชี้แจงเนาะ
อืม
ว่าเป็นจั่งใดเนาะเรื่องราว
แม่น
บ่ได้ก็จั่งว่ากันไปทางใหม่
สุด
โดยก็จั่งว่า
เนาะ
แม่นๆ
กันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม
ว่าสิเป็นจั่งใดต่อไปว่าสิคบกันต่อบ่หรือว่าพอส่ำนี้เนาะแนวใดก็
โดย
อืม
รอท่าอ้ายเพิ่นมาชี้แจงพู้นแหละเนาะ
อืม
จั่งสิรู้ว่าเป็นจั่งใด
แม่น
ทางเอื้อยก็ได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่มื้อนี้
ยังเด้
ป๊า
ไปซอยเวียกเขาก็มื่นตาบ่ขึ้นเขาก็ยังหัวขวัญอยู่นะ
ด อืม
เขาอยู่น่ะเขาก็เบิ่งคือกันเด้
โดย แม่นแหละเนาะ
เขาก็ว่าป้า มันมาโง่แท้เขาว่า ไอ้หนุ่มไทยหลอกอีกแล้วมันเนี่ย
ก็เราก็บ่รู้เนาะว่าสิเป็นแบบนี้ขึ้นกับเราเนาะเกิดขึ้น
เป็นจั่งซี้
อืม
กับเรา
เจ้าก็บ่เว้านำเขาเจ้าแหน่ว่ายอมโง่เพราะรักเธอว่าแนวนี้ <laughs>
ก็ตาย
เพราะความรักว่าแนวนี้
อืม
ความรักก็คิดว่าลมกันเนาะลมกันก็คิดว่ามันสิบ่เป็นแบบนี้นะ
โดยเนาะ
แม่นๆ
ไผสิคิดเนาะของลมกันคุมื้อแบบเว้ากันคักแน่เนาะ
โดย
อืม
ว่าสิแบบ
ก็คือ สิมีเท่านั้นนะเนาะเพราะว่าเอื้อยก็เมื่อยแล้วก็สินั่น
อืม โดยโดยโดย
อืมโดยๆ
ไปหาอาบน้ำ
เราก็สิให้เอื้อยเพิ่นพักผ่อนหยังเนาะคือว่า
ยังสิไปดองต่ออีกนะ
โดย
โดย
เบิ่งผู้เขาจนสิ
อ๋อ
ไปช่วยงานเนาะช่วยเวียกช่วยงานเพราะว่าอีกอย่างทางเอื้อยก็เป็นพี่น้อง
มาน่ะ อืม เพราะว่ามื้อวานเราบ่ได้ซอยเขาเฮือนพี่น้องเด้เดี๋ยวเราไป
โดย
โดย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 
หาซอยแบบไปตัดบัตรถ่ายอาบน้ำอาบน้ำไปล้างถ้วยเอาก็ได้
โดย
อา
พอได้ซอยให้เขาเห็นหน้าเห็นตา
จั่งใดเราก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยเนาะสู้ๆต่อ
โดยสู้ๆ
สู้ๆเด้อ
ไป
ต่อไป
เนาะโดย
สู้ๆต่อไป
โดย
สบายดีเด้อ
สบายด
สบายดีสบาย
ี
สบายดี
ดี
โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางสาวพวงก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยใหญ่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทางเอื้อยใหญ่เพิ่นกะเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่นเจอมาเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็บ่คิดเนาะว่าสิเจอเรื่องแบบนี้ด้วยตัวเอง พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ทางเพิ่นก็แบบฮักหรือว่ามันกกับอ้ายผู้นี้หั้นแหละเนาะ อีกอย่างเพิ่นก็ลมกันมาประมาณได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ ก็เพิ่นก็คือสิบ่คิดแล้วเนาะ ลาวก็คือสิบ่คิดหั้นแหละว่าทางอ้ายเพิ่นสิเฮ็ดกับเอื้อยใหญ่แบบนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเอื้อยใหญ่เพิ่นก็มักฮักอ้ายนี่เต็มร้อยว่าซั่นซะเนาะ หลังจากที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ทางเอื้อยเพิ่นก็ว่าแบบเสียใจเนาะ อกหักจาก 100 ลงมา 50 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจั่งใดก็รอลุ้นต่อไปเนาะ รอลุ้นเหตุการณ์ต่อไปว่าทางอ้ายเพิ่นก็ยังสิมาชี้แจงอีกเทื่อนึง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็รอลุ้นเนาะ รอฮับรอชมไปพร้อมๆ กับ FC แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ จั่งใดกะขอขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจสาวพวงแต่ต้นเนาะ ตลอดมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วกะเบิ่งคลิปสาวพวงบ่กดข้ามโฆษณาเด้อเนาะ เพื่อเป็นรายได้ของสาวพวงเนาะ เข้าสู่ครอบครัวนี่แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดี